ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ก่อนที่เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเนี่ย เราขอถามคุณก่อนคุณแจ็ค
ครับ
คุณเนี่ยไปต่างประเทศบ่อย แต่ผมอยากรู้ว่าภาษาอังกฤษง่อยๆของคุณเนี่ยมันมีปัญหาไหมเวลาคุณผ่านตม
อ่า โอ้หน้าคุณแย่มากนะผมดูใกล้ๆนะ
ผมแต่งผีผมแต่งผี
<laughs> ไม่คือผมบอกก่อนว่าภาษาอังกฤษเนี่ยผมแย่มากเวลาไปต่างประเทศเพราะว่าต้องไปคุยกับตมเอยแต่มันจริงๆก็อยากให้ลูกเก่งภาษาอังกฤษในอนาคต
แล้ว ถ้าคุณมีลูกอ่ะคุณคิดป่าวว่าแบบ โอ้ยง่อยมาก
งั้นคุณต้องไปเรียนต่อที่อังกฤษ
ครับ
และงานนี้เขาจะจัดทุกปีแล้วจำได้เลยว่าตอนเด็กๆเราก็อยากไปมากแล้ว
หนูก็อยากไป
เราก็ได้ไปงานนี้มาแล้วด้วยนะครับงานจากของ
อืม ครับ
British Council ของผู้ชม
ค่ะ
นะองค์กรส่งเสริมด้านการศึกษาและวัฒนธรรม จากสหราชอาณาจักรนะฮะกำลังจัดนิทรรศการศึกษาต่อในโรงเรียนประจำและวิทยาลัยในประเทศอังกฤษ เสาร์ที่ 31 ตุลาคมพรุ่งนี้แล้วรีบไปเลยนะครับตั้งแต่เที่ยงถึง
จริง
5 โมงเย็นที่โรงแรม Plaza at Tini ตรง BTS เพลินจิต งานนี้คุณจะได้พบกับตัวแทนจากโรงเรียนประถม โรงเรียนมัธยมที่มีชื่อเสียงรวมถึงวิทยาลัยชั้นนำ พวกเขาที่บินตรงมาจากประเทศอังกฤษพร้อมให้คำแนะนำทุกขั้นตอนสำหรับผู้ปกครองที่เตรียมตัวส่งบุตรหลานไปเรียนโรงเรียนประจำนะครับ
โห ดีอ่ะ
แล้วก็หลักสูตรปูพื้นฐานก่อนปริญญาตรีที่อังกฤษ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลสำหรับผู้ที่สนใจเรียน summer course ที่ประเทศอังกฤษด้วย ซึ่งแจ็คเหมาะมากนะ
เหมาะมาก
ครับผม
ในช่วง
จริง
อยากลองเลย
ปิดเทอมซัมเมอร์นี้นะฮะอ้าวละ
ควรที่ต้องไปเรียนที่อังกฤษบ้างแล้วก็นี่จริงๆในงานนี้นะคุณยังมีหัวข้อสัมมนาจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญนะเกี่ยวกับหัวข้อเช่นอยากเข้ามหาวิทยาลัยชื่อดังไม่ยากอย่างที่คิดและยังมีเทคนิคนะคะการสอบข้อเขียนคือมันต้องมีเทคนิคนะคุณไม่ใช่อยู่ดีๆก็ไปสอบจะได้นะไม่ได้แล้วก็สอบสัมภาษณ์เพื่อเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนและวิทยาลัยที่อังกฤษเพื่อนักเรียนจะได้มีโอกาสทดลองสอบข้อเขียนแล้วก็ทดลองสอบสัมภาษณ์กับตัวแทนของโรงเรียนด้วยคือพิเศษมากๆปกติเขาไม่บอกที่ไหนนะแล้วก็ในงานนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวทุนการศึกษาระดับโรงเรียนของอังกฤษชื่อทุน
ครับ อืม อืม
Inspire ประจำปี 2558 ด้วยในปีนี้เนี่ยมีทั้งหมดตั้ง 5 ทุนเนี่ยคุณเยอะนะผู้ที่ได้รับทุนจะมีโอกาสสัมผัสการใช้ชีวิตและการเรียนในโรงเรียนประจำและวิทยาลัยในประเทศอังกฤษเป็นเวลา
ครับ
2 สัปดาห์
โอ้
และมีทุนค่าเล่าเรียนด้วยโอ้โห
ครับ
เต็มจำนวนสำหรับศึกษาต่อในโรงเรียนและวิทยาลัยในอังกฤษตลอดระยะเวลา 1 ปี
พรุ่งนี้แล้วไปกันเลยนะครับ ตั้งแต่เที่ยงถึง 5 โมงเย็นที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินี BTS เพลินจิต โทรไปที่เบอร์นี้หรือเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลย
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย